สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับจะมารีวิวขายจอภาพยนตร์นะครับ เป็นจอหนังนะครับเป็นจอมุกขาวนั่นเองนะครับแนวนอนนะครับกว้างสองเมตรสี่สิบนะครับแนวตั้งนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือจอ อ่าสองเมตรสี่สิบนะครับแล้วก็ แนวตั้งหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับถ้าไปคิดเป็นนิ้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะครับ นี่คือจอหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะครับเป็นจอมุกขาวอย่างดีเลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับนำเสนอจอภาพยนตร์นะครับถ้า คุณผู้ชมท่านใดจะซื้อไปฉายกับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ก็แน่นอนครับคุณผู้ชมครับได้เลยครับแล้วก็สวยทีเดียวมีโปรเจคเตอร์ด้วยครับทางโน้น มีซันโยอยู่สองเครื่องนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดจะ ซื้อทั้งจอทั้งโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นจอหนึ่งร้อยนิ้วนะครับเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะครับคุณผู้ชมครับจอหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะครับก็ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นจอภาพยนตร์แท้ๆนะครับจอมุกขาวอย่างดีเลยนะครับขาย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ